สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ไอ เอส Sharing Podcast เพิ่มความสุขใน Harddisk เคยมีความเชื่อว่าอย่าใช้อารมณ์ในที่ทำงานหรือในการทำงานกับคนอื่นๆ เก็บอารมณ์ไว้ให้มิดชิดที่สุดถึงจะเรียกว่ามืออาชีพ ในการทำงานนะครับ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องเจอกับความเครียดและความกดดันจากสิ่งต่างๆรอบตัว แบบไหนนะครับที่ควรแสดงออกมาเพื่อที่จะทำงานอย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพมากขึ้น วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับคุณวรวีเดชสกุลนะครับ Digital People Business Partner Manager นะครับ
สวัสดีค่ะ จ๋านะคะ วรวีเดชสกุล ตอนนี้เป็น เอช อาร์ Partner ของ อาร์ ไอ เอส ค่ะ
จ๋าเองเนี่ยทำงานเป็นฝ่ายบุคคลเนาะน่าจะต้องเจอกับเรื่องคนมาโดยตลอดถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะต้องมีเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานด้วยถูกต้องไหม
ใช่เลย
นั่นหมายความว่าเราจะต้องเจอกับอารมณ์ของคนอยู่แล้ว คุณจ๋าช่วยพูดถึงกับดักทางอารมณ์ที่ทำให้การทำงานร่วมกันในสังคมการทำงานของบริษัทต่างๆ มีปัญหาหรือการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันกลายเป็นอุปสรรคในการทำงานเป็นอย่างไรช่วยแชร์หน่อยได้ไหมครับ
จริงๆแล้วอารมณ์เนี่ยมันมีหลายฝ่ายเข้ามาร่วมเนาะ ตัวเราเองอารมณ์ของคนอื่นด้วยคู่สนทนาของเรานะคะ ทำงานมาก็หลายปีนะคะ เจอทั้งอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดี เอาอารมณ์ของตัวเราเองก่อน เราเองก็มีทั้งโหมดที่อารมณ์ดีและอารมณ์ไม่ดี
มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์
ใช่
ถูกไหม
<chuckles> วันนี้ตื่นมาผมยุ่งก็หงุดหงิดแล้วอะ <chuckles> ใช่
อ่าก็อารมณ์ไม่ดี
ก็เจอหลากหลายค่ะ ตอนทำงานใหม่ๆอะค่ะ
อืม
ก็ฉุนเฉียวประมาณนึงเนาะ เป็น จริงๆเป็นคนใจร้อน <chuckles> ต้องบอกแบบนี้
อ่านิสัยส่วนตัวเป็นคนใจร้อน
ใช่
อืม
แล้ว แล้วพอทำงานแรกค่ะ
อืม
ก็เจอดีลกับลูกค้าหลากหลายมากเลย
อืม
มี มีลูกค้าเจ้าหนึ่งที่เขาโทรหาเราเช้ากลางวันเย็นแม้งานเราอ่ะจะเจอกันแค่สองอาทิตย์ครั้งอะ
อืม อืม
รู้สึกไม่ดีเลยอะ มันไม่ชอบอะ อะไรเนี่ย
อืม
ทำไมต้องมาโทรตลอด มันรำคาญอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นั่นคืออารมณ์ของเราเนาะ เรา เราจัดการไม่ถูกด้วยอะ แล้วเราก็เลยไปหาหัวหน้าเราว่าแบบทำยังไงดีอะ เขาโทรมาตลอดเลย แก้ไขไม่เป็น ตอนนั้นหัวหน้าก็แนะนำว่าไหนลองถามตัวเองสิ รู้สึกอะไรอีกนอกจากรำคาญ ที่มาของความรำคาญนี้มันคืออะไร ก็นั่งวิเคราะห์ แล้วก็แบบ อ๋อ มัน มันเป็นความรำคาญ มันความอึดอัด ทำไมเขาถึงต้องมาโทรหาเราขนาดนี้นะคะ เขาก็ถามต่อ แล้วคิดว่าทำไม
อืม
จนไปเจอว่า อ๋อ จริงๆแล้วลูกค้าเนี่ย เขาอยากรู้ว่าเราจะทำอะไรถัดไป
อืม
เขา เขาเองก็กลัว กลัวว่างานออกมาแล้วมันจะดีหรือเปล่า ทั้งที่เรา เราก็คิดว่าเราก็เตรียมเต็มที่แล้ว ทำไมเขาถึงจะต้องมากังวลสิ่งนี้ด้วย
อืมอืมอืม
แล้วมาจี้เราทำไม ก็ตั้งสตินะคะ
อืม
ลองไม่เอาแล้ว รอให้เขาโทรมาแล้วเราหงุดหงิด
อืม
โทรไปหาเขาดีกว่า
อืม
ลองโทรไปบอกเขาเลยว่าเดี๋ยวเราจะทำอะไรบ้าง เป็น step เลย
อืม
ทุกอาทิตย์เราโทรหาเขานะคะ
อืม
ทำแบบนี้เชื่อไหมเขาไม่โทรหาจ๋าอีกเลยเขาไม่โทรในที่นี้ไม่ใช่ว่าเขาเกลียดกันไปเลยนะ
อืม อะฮะ
เขาวางใจเราแล้วเขารู้แล้วว่าอ๋อเราอะเตรียมงานให้เขาอยู่ตลอดเลยเตรียมอะไรอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างดังนั้นเขาวางใจได้
อืม อืม
ว่าโปรเจกต์เนี้ยเราทำให้เขาดีแน่นอนก็จบโปรเจกต์มาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็เขาซื้อ
อืม อืม
Product เราต่อด้วย
จริงๆที่คุณจ๋าเล่ามาเนี่ย นั่นหมายความว่าจ๋ารู้ทันอารมณ์ของตัวเองที่จะไม่ไปติดกับดักที่ต้องไปกังวลเหมือนเขาถูกต้องไหมฮะ
ใช้เวลาประมาณนึงกว่าจะตั้งสติได้เนาะที่จะรู้ทันตัวเองเพราะก่อนหน้านั้นก็ก็มีอารมณ์ร่วมไปแล้ว
อืมวิธีแก้ปัญหาก็คืออย่างที่บอกก็คือให้เราอยู่กับตัวเองถามตัวเองดูถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ทุกคนแหละเวลาเจอกับเรื่องการรองรับด้านอารมณ์นะครับ จะต้องหามูลเหตุช่วยให้คุณจ๋าแชร์หน่อยครับว่าจุดสมดุลระหว่างเหตุผลกับอารมณ์ที่คนส่วนใหญ่อะมักจะถกเถียงกัน เรามีวิธีจัดการเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหานั้นอีกไหมครับ
มันมันมีในหลายที่เอาเป็นเรื่อง meditation แล้วกันหรือ mindfulness พวกเนี้ยมันมันคือเรื่องการมีสติและการการมองถ้าถ้าเทียบทางพุทธก็จะเป็นอริยสัจสี่เนาะ
อืม อืม
เราหาเหตุแห่งทุกข์กันค่ะจริงๆมาใช้กับอารมณ์ด้านบวกก็ได้เหมือนกันนะที่มาของความสุขมันคืออะไรเพื่อที่เราจะได้แบบทำให้มันเกิดความสุขมากขึ้นเนาะกับความทุกข์เองเรามองหาอธิบายความทุกข์ให้ได้ก่อนว่าทุกข์นั้นมันคือทุกข์อะไรแล้วหาสาเหตุว่าต้นเหตุแห่งความทุกข์นั้นน่ะมันมีที่มาจากตรงไหน
อืม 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 อืม
แล้วเราอ่ะจะได้จัดการกับอารมณ์ของเราได้ถูกต้องจัดการกับอารมณ์มันอาจจะจัดการกับตัวเองหรือมันอาจจะจัดการกับบริบทที่เกิดขึ้นก็ได้
ถ้าเราจะต้องไม่ตกอยู่กับการเป็นกับดักทางอารมณ์ เราจะต้องสร้างนิสัยแบบไหนเพื่อทำให้สุขภาพจิตของเราเนี่ยดีขึ้น เพื่อให้เราไม่ไปโฟกัสกับสิ่งที่มันไม่ดี จ๋ามี
อืม
เรื่องจะแชร์ไหมครับ
จากไปฟังพอดแคสต์มาอันนึงเรื่อง EMOTIONAL AGILITY เขานิยามมันว่าเป็นความคล่องแคล่วทางอารมณ์ที่จะทำให้เราอ่ะเหมือนปรับตัวแล้วก็รับมือทำให้ตัวเองสามารถอยู่ได้โดยยังมีความสุขนะคะไม่ใช่มีสติยังยังอยู่กับมันได้อะค่ะ
อืม อืม
EMOTIONAL AGILITY มันมันช่วยในการที่จะให้เราอ่ะกลับมามองอารมณ์ของเราว่าณตอนนี้
อือฮึ
เรารู้สึกยังไงคือวิเคราะห์เหมือนวิเคราะห์อารมณ์ของตัวเองนิยามมันออกมาให้ได้ไม่ใช่ว่าอารมณ์ไม่ดีแต่มันคืออะไรมันคือความกังวลมันคือความกลัวนะคะ
อืม อืม
พอเรานิยามมันออกมาหรือถ้าถ้านั่งคิดแล้วคิดไม่ออกลองเอากระดาษมาเขียนก็ได้ค่ะ
อืม
ใช้เวลาสักห้านาทีอยู่กับตัวเองแล้ววางอารมณ์มันออกมาพอเขียนออกมาเราจะเหมือนเราเราจะได้ step back นิดนึงเราจะมองเห็นว่าเอ้ยเรากำลังรู้สึกอะไรมันมันเกิดอะไรเผื่อเราจะช่วยมองหาวิธีการแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ
อืม อือฮึ
ลองวิเคราะห์ด้วยตัวเองแล้วมันแกะไม่ออกอ่ะ
อืมอืม
อาจจะลองหา คู่คิด
อืม
จะเป็นเพื่อนจะเป็นหัวหน้างานหรือว่า
อืม
บางคนอาจจะออกไปหา therapist เลยก็ได้
อืมอืม
เพื่อลองพูดคุยบทสนทนาเนี้ย explore อารมณ์ของตัวเองค่ะว่าอารมณ์ของเรานะตอนนั้นน่ะมันเกิดจากอะไรมากระทบทำไมมันเป็นแบบนี้นะคะ
จะมีคำแนะนำอยากจะบอกถึง อ่า เพื่อนๆ หรือว่าผู้ที่ฟังพอดแคสต์เนี่ย ถึงวิธีการที่แบบเรียนรู้เรื่องอารมณ์ที่ทำงาน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมามากมาย มีข้อคิดจะฝากไว้ไหมครับ
ทุกคนเจอกับอารมณ์อยู่ตลอดเวลาเนาะไม่ใช่เฉพาะเอช
อืม
อาร์ ที่เจออารมณ์ต่างๆมาปะทะ
อืมอืม
อย่าเอาอารมณ์มาเป็นตัวตั้ง ลองแยกมันดูว่าอะไรคืออารมณ์อะไรคือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าที่เป็นแฟกต์จริงๆ อย่างแรกคือเราต้องไม่หยุดเรียนรู้ เราเรียนรู้อารมณ์ตัวเองก่อนเลยอย่างแรก
อืม
การเรียนรู้ เรียนรู้กับตัวเองและเรียนรู้กับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปด้วยอ่ะมันก็จะช่วยให้เราจัดการกับอารมณ์ของเราได้นะคะ
อืม อือฮึ
เอ่อถ้าเคยดู Inside Out อ่ะจริงๆมันมีตัวตัวละครสี่ตัวเนาะอารมณ์ต่างๆในหัวของเราอ่ะแต่ละตัวสำคัญหมดเลยมันไม่ใช่ว่ามีความเศร้าแล้วมันไม่ดีเราให้พื้นที่กับตัวเราได้
อืม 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 อืม
พื้นที่กับตัวเราที่จะมีความสุขที่จะมีความเศร้าก็อยากจะให้ใจดีกับตัวเองด้วยนะคะ
อือฮึ จริงๆคำว่าเท่าทันอารมณ์ในมุมมองของที่จ๋าแชร์เนี่ยผมก็ถือว่าเราทุกคนรวมถึงตัวผมเองก็จริงๆมีพื้นที่ให้ตัวเองเรียนรู้ทุกอารมณ์ก็คือการเรียนรู้
อืม
ทุกการเรียนรู้ก็คือการที่เราโตขึ้นมีประสบการณ์
ใช่
นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ของการพูดคุยกันในเรื่องของอารมณ์เท่าทันอารมณ์นะครับ ก็หวังว่า อ่า พอดแคสต์ในวันนี้ที่คุณจ๋าได้มาแชร์นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ฟังพอดแคสต์ จะใช้ในการไปเรียนรู้ไปลองดู เราไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาทำตามวิธีการเราแต่เราเอามาแชร์ในวิธีที่เราเจอนะครับ
อือหือ ใช่
พอดแคสต์ใน อี พี หน้านะครับ จะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ ก็อย่าลืมให้เพื่อนๆนะครับ ติดตามรับชมนะครับ อาร์ เอส Podcast ได้ใน อี พี ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณจ๋ามากๆนะครับ ที่มาแชร์เรื่อง EMOTIONAL AGILITY นะครับ เท่าทันอารมณ์ก็เข้าใจตัวเอง ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้ อาร์ เอส Sharing Podcast Presented by อาร์ เอส Central Group